คือจะบอกว่าสิ่งที่ พูดไปอ่ะมันไม่ใช่ ล่องลอยแล้วกันสิ่งที่หมอพูดว่า ออนไลน์มันจะปีนี้มันจะรุนแรง มันจะมาคุณดูข่าวดิ คุณดูข่าวจริงๆ คือไม่อยากจะบอกว่าเราพูดแล้วอะไรมันจะเป็นตามนั้นแต่ว่า เราจับสิ่งนี้ได้เราจับสัญญาณนี้ได้เห็นไหมว่า บ่นอะไรอ่ะบ่นเรื่อง อกหักผิดหวัง แล้วดันเป็นไวรัลแล้วก็คือดังเลย เห็นไหมล่ะ พี่อะไรพี่ที่เขาไปเจอรูเมทแฟนเขา <laughs> เห็นไหมว่าสิ่งที่พูดไปมันคืออะไรมันคือความ รวดเร็วและรุนแรงของตัวกระแส ออนไลน์ ซึ่งบอกแล้วว่ามันจะมีสองจังหวะสองขาก็คือจากคนที่ไม่มีชื่อเสียงเลย มันจะดังเป็นพลุแตกภายในข้ามคืนโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่จังหวะนี้แหละพอดังแล้วอันนี้คือเขาไม่ได้ตั้งใจถูกไหมเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมันเป็นไวรัลเฉยๆบังเอิญเพื่อนเขาถ่ายแล้วด้วยความเป็นรหัสตัวเขาที่เขาเป็นคนตลกอยู่แล้วเห็นไหมเขาเล่าเรื่องการเล่าเรื่องการ แบบนี้มันคือรหัสนะมันคือความเป็นเฉพาะตัวของเขา เห็นไหมว่าคุณแค่คุณเอาความเป็นเฉพาะตัวของตัวเองเข้ามาสู่ออนไลน์ให้ได้ เอาตัวตนตัวเองมาอยู่ในออนไลน์ให้ได้ วันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วหรือไม่ต้องรอวันหนึ่งมันแป๊บเดียวเห็นไหม เรื่องนี้เขาเกิดมาเมื่อไหร่เองถูกไหม อันนี้คือไม่ตั้งใจ ถูกไหมแล้วถ้าเราตั้งใจแล้วเราตั้งใจที่จะสร้างตัวตนอยู่แล้ว ถูกไหมขายของหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันออนไลน์อยู่แล้วอ่ะ มันสามารถหาอะไรหาประโยชน์ได้อ่ะสร้างเงินได้สร้างรายได้ได้ เลยจะมาพูดเรื่องนี้แหละจะมาเน้นย้ำกับอีกจังหวะหนึ่งก็คือขาที่มัน ดึงลง อย่างรุนแรงเหมือนกันอันเนี้ยก็จะเตือนนะครับใครที่ มีตัวตนแล้วเนาะสร้างตัวตนขึ้นมามีร้านค้าหรือว่าอะไรก็ตามให้ระวังคำพูด ความคิดการกระทำให้ดีๆให้จงดีเลย แน่นอน คิดยังไงจะพูดอย่างนั้น คิดยังไงรู้สึกยังไงก็จะสื่อสารอย่างนั้น แต่บางครั้งความคิดและความรู้สึกของเราไม่ถูกกลั่นกรองเพราะเดี๋ยวนี้มันไลฟ์อะไรมันก็ไลฟ์อะนึกออกไหม อะไรฉันก็หยิบมันไลฟ์ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ตัวนี้เราจึงเป็นดาบสองคมว่า ทำนายไว้แล้วว่า ก็ให้ระวังไว้ให้ดีแล้วกันใครที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วใครที่มีตัวตนอยู่แล้วอะแล้วถ้า ไม่ระวังคำพูดความคิดการทำตัวเองพอมันไปถูกจังหวะ ด้วยนะ ไปทำกับจังหวะที่มันถูกต้องเนี่ยโอ้โหมันดังปิ้งป้างขึ้นมาแต่ดังในด้านลบ จบครับ ก็จะบอกว่าจบทันทีไอ้สิ่งที่คุณมีอยู่เป็นอยู่บนออนไลน์ทั้งหมดก็จะถูกกระแสด้านลบตีกลับ จึงบอกว่า ตามดูเถอะ มันก็ค่อยๆผุดขึ้นมาแล้วก็จะชัดเจนมากขึ้นในปีนี้ จึงบอกว่าที่พูดทั้งหมดคือจะพูดให้ทุกคนลองดูว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวที่จะหาเงิน จากจุดเนี้ย ออนไลน์หรือว่าเราจะสร้างตัวเองขึ้นมา วันนี้ไปไล่ดู TikTok เนาะมันนำส่งขึ้นมาเห็น ของน้องคนนึง คือไปเห็นคลิปที่เล่าอธิบายความเป็นมาของเขาได้ตั้งแต่แรกอ่ะคือเขาเริ่มจาก เขาทำไอ้นี่ธุรกิจ ต่ออะไรวะชั้นวางของ โดยเริ่มจากไปซื้อชั้นวางของ100 บาท มาขายต่อในออนไลน์ไม่รู้อ่ะมีกลุ่มไหนเขาโพสต์ขายหมดเขาขาย150แค่จากจุดนั้นอ่ะ จนตอนแรกมันก็ไม่ได้คือจึงจะบอกว่าเวลาเราทำอะไรอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะได้คิดปุ๊บใช่เลยมันไม่ใช่มันจะโอ้โหมันต้องผ่านการโดนปฏิเสธผ่านการไม่ได้มาเป็นนับพันๆครั้ง แต่หยุดทำไหมล่ะหรือว่าพอแล้วหรือว่าเลิกแล้วอ่ะ หรือเปล่านึกออกไหม น้องคนนี้เขาไม่เลิก เขาขายไม่ได้ในนั้นเขาก็ อะไรอ่ะไปหาวิธีการใหม่ โดยการที่โอเค ไม่รู้อ่ะไม่จำไม่ได้เหมือนกันแต่จากจุดของการซื้อชั้นวางของมา100แล้วไปขายต่อแล้วทำแบบเนี้ยกำไรเล็กน้อยเพื่ออะไรตอนแรกกำไรไม่เยอะแต่ต้องการสร้างการรู้จักก่อนขอให้ได้พูดคุยกับคนที่มาถามอ่ะ ประมาณว่ามาถามฉันเถอะฉันอยากตอบอะไรเงี้ยมาถามเถอะว่าเอามาจากไหนเขาจะตอบเขายินดีตอบหมด จนตอนเนี้ย เป็นกลายเป็นว่า ไม่ต้องไปซื้อมาแล้วทำเองเลย รู้แหล่งเขาก็ไปถามว่าอ๋อพี่ เขาไปถามร้านเฟอร์นิเจอร์ที่น้องเขาไปซื้อมานะพี่ซื้อมาจากไหน พี่ก็บอกอ๋อไปรับไปต่อมาจากร้านนี้เขาก็ไปถามอีกอ๋อร้านนี้ซื้อจากไหนอ๋อร้านนี้ซื้อมาทำเองเขาถามไปว่าซื้อไม้มาจากไหนอีกโอ้โหแม่งเด็กคนนี้แม่งสุดยอดจริง ก็ไปตามแหล่งได้ว่าอ๋อซื้อไม้แบบนี้แล้วก็มาซื้ออุปกรณ์เนี่ยเรียกซื้อมาขายไปจนเก็บเงินซื้ออุปกรณ์ได้แล้วก็มานั่งต่อนั่งเนี่ยนั่งแม็กนั่งทาสีนั่งซื้ออุปกรณ์มาทำเองสำเร็จรูป ไม่รู้ยอดขายดีหรือไม่ดีแต่คนตามเป็นแสนน่ะตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดเป็นแสน เนี่ย จึงบอกว่า เอ้ยไอ้ที่เราพูดไปแล้วก็ไม่ได้คือบางคนเวลาหมอพูดนะบางทีมาดูดวงอันเนี้ย เขาไม่เห็นภาพเราก็บอกเอ้ยใช่มันยากที่จะให้เห็นภาพว่าจากจุดที่เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนอะไหมแล้วเราจะไปจุดนั้นได้ยังไงไปจุดที่เป็นที่รู้จักได้ยังไง คนจะมาซื้อของเราได้ยังไงอะไรเงี้ย จึงบอกว่าไอ้นี่เนี้ยลองไปดูเถอะมีเวลาลองเลื่อนไปดูมันมีคนที่มาแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายณตอนนี้ แล้วมันเปลี่ยนชีวิตคุณ มันเปลี่ยนชีวิตเลยอ่ะ คิดดูว่า คนตามใน TikTok เป็นแสนน่าจะมากกว่า 300,000 ด้วยซ้ำอ่ะแล้วคิดดูยอดขายเขาจะขนาดไหน วันทุกวันนี้ต่อไม่ทันนะครับต้องรับแอดมินเห็นลงโพสต์ว่ารับแอดมินเพิ่มแล้วก็อาจได้แอดมินเป็นเรียบร้อยแล้วคือแล้วทำคนเดียวอ่ะ อันนี้ก็คือจะมาเล่าให้ฟัง ว่าใครก็ตามที่ท้ออยู่แล้วก็ รู้แหละโอ้มันต้องออนไลน์รู้แหละแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะ ก็เริ่มจากไม่รู้อ่ะก็เอาตัวไปที่ออนไลน์อ่ะออนไลน์อยู่ตรงไหน แต่ต้องให้ถูกแพลตฟอร์ม นั่นแหละต้องให้ถูกแพลตฟอร์มเพราะมัน เขาเรียกคุณลักษณะของแต่ละแพลตฟอร์มไม่ใช่เป็นสีฟ้าเนาะ Facebook เป็นเพจเป็น YouTube มันต่างกันมากวิธีการใช้งานหรือวิธีการที่มันตอบแทนกับเราอ่ะ ในเบื้องต้นตอนนี้ที่มันฉลาดมากๆฉลาดที่สุดล้ำโลกเนี่ยก็คือต้องไม่พ้นแพลตฟอร์มนี้แหละ เอาตัวมาอยู่ให้ได้แล้วเอาความเป็นเฉพาะตัวของคุณมาเล่าให้ได้ มาเล่าให้ได้อ่ะ ตอนแรกมันก็จะไม่มีคนดูหรอกก็จะไม่มีคนสนใจหรอกก็อย่าไปแคร์ วันตอนนี้เป็นที่ปรึกษาให้หลายๆคนที่มาดูดวงเนาะ ฉันก็เป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้เขาด้วย ก็มาคุยกันก็บอกว่าเนี่ยแหละก็เอาธุรกิจของตัวเองที่ทำอยู่ในแต่ละวันมาเล่าเรื่องสิ ถูกไหม อันนี้ยกเคสหนึ่งมาทำอะไรวะร้านเกี่ยวกับเครื่องหนังทั้งหมดเครื่องหนังก็คือสมมติ มีงานหนังเนาะงานบุนวมโซฟาอะไรโรงแรมหรูๆเขาทำระดับตั้งแต่ ธรรมดาจนถึงพรีเมียม แล้วงานดีมากงานเกรด A เลยแต่ ก็ ไม่เคยที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คนอื่นฟังหมายความว่าโอเครู้แหละว่า TikTok มันดีรู้แหละว่า ออนไลน์มันจะช่วยได้หลายอย่าง แต่ก็ไม่เคยทำ ตอนนี้ก็เคี่ยวเข็นให้ทำไปละแล้วก็เดี๋ยวรอเรื่องของการบ้านเพราะว่าไปทำอะไรพอกลับเอามาดูให้เรา recheck เนี่ยเดี๋ยวมันจะช่วยแต่เราจะได้ให้โจทย์ไปทำต่อ เราจะได้รู้ว่าไปถึงตรงจุดไหนแล้ว แต่บอกว่าจุดเบื้องต้นน่ะอย่าเพิ่งไปสนใจยอดกดไลค์ยอดติดตามอะไรอย่าไม่ต้องสนใจ ตั้งเป้าไว้เลยว่ามีให้เรามีคลังแสงให้ได้หมายความว่าคลังวิดีโอคลังความรู้อะคลังเรื่องเล่าของเราอะ ไว้เยอะๆกี่วิดีโอก็ตามทำไปเถอะทำไป ดูให้ได้กูรูในแต่ละอะไรเขาจะบอกว่า3วิดีโอต่อวันแล้วแต่ไม่รู้อะฉันก็ไม่ได้เป็นกูรูหรอก ก็ไปทำ เสร็จแล้วจนกว่าอะไรจนกว่ามันจะไลฟ์ได้ เดี๋ยวพอไลฟ์ได้นั้นแหละของจริงจะมาแบบความว่าไอ้คนที่เขาตามเราจริงๆอ่ะ ที่เขาแค่อาจจะแค่มากดหัวใจไว้ หรือว่าอะไรอ่ะมันแอบดูเราบ่อยๆแต่ไม่เคยได้ออกมาโพสต์หรือว่ามาดูมาคุยกับเรา เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวพอเราไลฟ์ได้จะมาเอง เนี่ยจุดนี้แหละ ทำไปเถอะจะบอกแค่นี้ทำไปเถอะไม่รู้จะบอกใช้คำไหนเหมือนกัน <laughs> วันดีคืนดีอ่ะเดี๋ยวมันจะไปดูอยู่ในกระแสแล้วมันจะโดนดูดเข้าไปแล้วมันจะเป็นไวรัล และแน่นอนพอยอดวิวเข้ามามันก็มีผลต่อการที่อะไรคนมาติดตามเยอะขึ้น อะไรหลายอย่างจะมามันจะมาเอง นะอ่ะพูดมาทั้งหมดนะครับพูดให้ฟังสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะ